อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ กดเลยกดเลย
ค่ะเกลลี่ อย่าลืมกดติดตามน้องเกลลี่นะคะ
สวัสดีค่ะแม่เกดเองนะคะ วันนี้นะคะแม่เกดมีของเล่นมาให้น้องเกลลี่นะคะออบีดนะคะ วันนี้แม่เกดจะมาแช่เจ้าตัวนี้เลยออบีดนะคะ หลอดนี้นะคะแม่เกดซื้อมาในราคาหลอดละ10 บาท นะคะ ก็แม่เกดจะมาแช่ให้น้องเกลลี่วันนี้แม่เกดซื้อมา3หลอดนะคะ นี่ก็แช่ไว้1หลอดนะ เดี๋ยวแม่เกดจะใส่ให้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวแม่เกดจะใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ทั้ง3หลอดเนาะ อันนี้นะคะใส่ให้หมดเลยค่ะ นี่ก็จะได้ประมาณเท่านี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราเกลลี่มาแม่เกดจะให้น้องเกลลี่เล่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าน้องเกลลี่จะชอบไหมนะคะ และนี่นะคะก็เป็นออบีดนะคะแม่เกดแช่ไว้15 นาที นี่15 นาทีก็ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเริ่มใหญ่แล้วนะคะ ว้าว เดี๋ยวเราจะเติมน้ำค่ะ นี่แม่เกดอยากให้มันลูกใหญ่กว่านี้แม่เกดจะเติมน้ำไว้นะคะ เดี๋ยวเกลลี่กลับมาจะได้เล่นเลย ว้าวดูสิ นี่แม่เกดได้แช่ไว้นะคะ เวลาผ่านไปประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอุ้ยไวมากๆเลยค่ะ ปกติมันจะทิ้งไว้เป็น1 คืนเลยนะเนี่ย โอ้แต่อันนี้มันแค่ชั่วโมงครึ่งเองได้ใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เต็มเลยล้นเลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวแม่เกดจะเปลี่ยนภาชนะนะคะ เดี๋ยวจะหาอะไรใหญ่ๆมาใส่แล้วก็จะเติมน้ำอีกนะคะ จะให้น้องเกลลี่เล่นต่อไปนะคะ ค่ะนี่นะคะก็เป็นกระมังนะคะ ภาชนะที่แม่เกดเอามานะคะ นี่แม่เกดเอามันไปใหญ่ๆมาเลยนะคะ เดี๋ยวแม่เกดจะใส่ออบีดลงไป นี่นะคะ อันนี้ที่ผ่านมา1 ชั่วโมงครึ่งนะ แล้วแม่เกดก็จะเติมน้ำอีกนะคะ จะได้ใหญ่ๆเนาะ นี่แช่อีกแช่อีก เดี๋ยวเราจะมาค่อยๆดูกันนะคะ ว่าผ่านไปสักประมาณ2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ โอเค นี่ค่ะผ่านมา2 ชั่วโมงครึ่งแล้วนี่ว้าวสวยมาก โอเคเดี๋ยวเราทิ้งไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว เราจะมาดูตอนที่น้องเกลลี่กลับมาจากโรงเรียนว่ามันจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ ค่ะนี่ค่ะมาแล้วเกลลี่กลับมาจากโรงเรียนแล้วเกลลี่สวัสดีพี่ๆก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะน้องเกลค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้น้องเกลกำลังเล่นออบีซนี่ลูกใหญ่เชียวแม่เกดแช่ไว้ให้นะคะ ประมาณ3 ชั่วโมง
ก็เจอ ลูกใหญ่เหมือนมะม่วงเลยค่ะลูก
โอ้ มะม่วงเลยเหรอดูสิลูกใหญ่ไหม โอเคนี่นะคะแม่เกดก็แบ่งไว้ในส่วนหนึ่งแล้วก็เหลืออีกส่วนหนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ เล่นเลยเราจะมีอุปกรณ์ให้เล่นเกลลี่นี่จะมีแก้วมีช้อนมีมีดค่ะลูก ลูกอยากเล่นอะไรลูกก็เอาเลย
ตะเกียบ
นั่นเขาเรียกว่าเขียง นี่ หนูเอาช้อนตักก็ได้นี่คะ
ไม่ค่ะ
จะเล่นแบบนี้เหรอคะ ชอบไหมลูก
ก็
น้องเกลเล่นเป็นครั้งแรกเลยนะคะเนี่ย
เมื่อคราวแล้วน้องเกลก็เล่นค่ะ
เขาแล้วเล่นมันเละไงลูกไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนาะเราซื้อมาแช่ไว้พอเราออกไปข้างนอกสัก1 ชั่วโมงเนี่ย มันเละเทะหมดเลยค่ะมันเป็นน้ำเป็นวุ้นเลยค่ะมันไม่ได้เป็นวงกลมแบบนี้
น้องเกลก็แอบไปเล่นน้ำกับวุ้นค่ะ
กับวุ้นเลยเหรอ นี่เกลลี่เล่นแล้วเดี๋ยวน้องเกลจะตักขายค่ะ เป็นแม่ค้าขายขนมเหรอคะ นี่เป็นเล่นเป็นช้อนก็ได้นะคะลูก นี่นะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่แม่เกดแยกไว้นะคะเดี๋ยวแม่เกดจะให้น้องเกลลี่เล่นออบีดแบบนี้นะคะถ้ามันแห้งแล้วนะแม่เกดจะให้น้องเกลลี่เล่นนะคะกับเครื่องปั่นคุณหนูนะคะน้องเกลลี่มีของเล่นเครื่องปั่นอยู่นะเดี๋ยวเราจะมารีวิวพร้อมกัน
ใช่แต่ว่าน้องเกลซื้อมาจาก ร้านอะไรนะ
ร้านค้าร้านงานวัดที่เราไปซื้องานวัดนี่คะลูกน้องไอซ์อ่ะร้านน้องไอซ์เนาะ
ใช่
ว้าวอันนี้อะไรคะแม่ค้า
ขนมเบื้อง
โอ้ใช่ที่ไหนแล้ว นี่นะคะน้องเกลก็เล่นอย่างสนุกสนานเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันคลิปต่อไปนะว่าน้องเกลลี่จะเล่นออบีดกับของเล่นอะไรนะคะคลิปนี้แม่เกดกับน้องเกลลี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะติดตามคลิปหน้าด้วยนะบ๊ายบาย